เป็นสุญญากาศแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นก็คือจะมี headspace
ต้องต้องร้อนเท่าไหร่
ต้องร้อน
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา
เกินเจ็ดสิบห้า
ใน
แค่น้ำเกินเจ็ดสิบห้าองศามันก็
ไม่ไม่มันคือ autoclave ไม่ถึง autoclave ไม่ใช่หรอ
เจ็ดสิบห้าองศามันก็
น้ำร้อน
ก็เจ็ดสิบห้าขึ้นไปใช่ถ้าอย่างงี้
ร้อนแล้ว
ทำไมต้องเจ็ดสิบห้า
อันนี้กัน
น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว
มันเดือดแล้วเป็นยังไงต่อ
อ้าวเดือดแล้ว
เอาจริงๆเราเราจะได้รู้ความ
เดือด
ครับผม
จริงๆทำไมมัน
ถ้าถ้าเดือดแล้วใช่ไหมคะ
จะได้จะได้รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคือ
ถ้าเดือดแล้วมันจะมีไอน้ำได้
ฆ่าเชื้อปะ
จะเริ่มมีไอครับ
เริ่มมีไอแล้วไอไอมันมีแรงไหม
มี
เริ่มต้องมีแรง
มีแรงแรงแล้วไปทำอะไรต่อ
ไปไล่อากาศ
เออ
อ๋อมันดันอากาศ
แต่ถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าโอเคไหมมีไอไหม
ยังครับ
ไม่มี
มีแล้วมีเยอะดีไหมเอ้ยมีมีน้อยแล้วดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
แต่ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าเกินไปดีไหม
ดีครับผม
อ่าแล้วทำไมต้องเอาเจ็ดสิบห้าขั้นต่ำเจ็ดสิบห้า
ขั้นต่ำเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
อ่าแต่ถ้าสูงมีไหม
ส่วนก็
สูงมันก็ได้
เกิน
สูงก็ดีใช่
หรือเปล่า
ไม่ไม่ถึงร้อย
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะดันฝากระป๋องหรือเปล่าถ้าเกิดมันไอ
เพราะว่า
แรง
อันอัน
น้ำ
ดันมันเยอะเกินไป
อันนี้อันนี้เราศึกษาใช้น้ำแล้วก่อนจะปิดฝาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่
อ่าคำถามคือมาบอกว่าเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมาถามว่าทำไมต้องเจ็ดสิบห้าใช่ไหมถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าเกิดอะไรขึ้นถ้าสูงกว่าเจ็ดสิบห้าดีไหม
สูงเจ็ดสิบห้า
ดี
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 ดีดีไหม
ดี
ดี
ดีครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าเวลาเราใส่ในกระป๋องเราเอาอะไรใส่ในกระป๋อง
เอาอาหาร
อาหารเพราะฉะนั้นอารมณ์เจ็ดสิบห้าคุณต้องย้อนไปที่การเตรียมอาหารที่จะมาใส่ในกระป๋องอ่าคุณอยากจะกินอะไรในกระป๋อง
อืม อยากจะกิน
กินอะไร
เนื้อบดครับ
อ่าเนื้ออะไรนะ
เนื้อบด
เนื้อบดเวลาคุณทำเนื้อบดอ่ะก่อนที่คุณจะไปฆ่าเชื้อน่ะคุณจะเตรียมอาหารก่อนที่มันใส่กระป๋องอ่ะคุณจะทำยังไงรวนก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่คุณจะรวนอ่ะอารมณ์ของคุณอ่ะคุณอยากจะให้รวนแล้วสุกจนถึงอุณหภูมิร้อยหรือว่าอุณหภูมิเจ็ดสิบห้าดี
เจ็ดสิบห้า
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาสุกจนถึงร้อยเลยอะเราต้องมาโดนความร้อนอีกทีเนื้ออาจจะเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเจ็ดสิบห้าคือมันกำลังดี
เริ่มเริ่มเริ่มมีความรู้แล้วเริ่มมีความรู้
เริ่มมีความ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอารมณ์คำว่าเจ็ดสิบห้าคือวัตถุประสงค์คือน้ำมันจะเดือดกลายเป็นไอมีแรงพอที่จะ
อ๋อ
ไล่
อากาศแต่ว่าอาหารก็ยังไม่สุกเกินไป
อากาศออกไป ใช่แต่ถ้าถ้าคุณเอาเกินกว่าเจ็ดสิบห้าคุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะคุณกดก็เลยคำว่าคุณจะเอาอะไรใส่ในกระป๋อง
อืม
มันก็อยู่ที่กระบวนการว่าสุดท้ายว่าถ้าคุณเอาไปฆ่าเชื้อที่ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเฮ้ยมันร้อนอีกอะไอ้คุณมาเตรียมร้อนถ้าคุณไปโดนร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดองศาอีกอาหารเกิดอะไรขึ้นครับ
น่าจะไหม้ครับ
overcook
overcook ใช่ไหม
ครับ
เออเนี่ยหลักเนี้ยจะสอนให้เรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ